ครับก็ขอสวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ชาวสวนยูคานะครับ อพอดีได้รับการติดต่อจาก เกษตรกรหรือว่า เอฟ ซี เนาะ ในพื้นที่นี่แหละ ตำบลใกล้เคียง มันก็จะลมๆหน่อยนะเสียงลมมันอาจจะเข้า ในโทรศัพท์ทุกท่าน มาดูเพื่อจะมาทำการ ไถ กำจัดหญ้า เป็นแปลงที่ปลูกในตอเก่า ปลูกช่วงเดือน สิงหา ประมาณเดือนสิงหาคมนี่แหละถ้าจำไม่ผิด ก็ใส่ปุ๋ยไปรอบนึงเนาะ เป็น เค เจ็ด เนื้อที่สามสิบสี่ไร่ ก็สวยงามนะครับสวยงาม ตามสภาพ หญ้าก็รกพอได้อยู่ แต่ยูคาก็ มองเห็นยอดเห็นอะไรสวยงาม เดี๋ยวพอไถออกมันก็ดูดีนะครับ มาดูว่าสภาพจะต้องดำเนินการแบบไหนนะครับ อย่างนี้เลย นะครับ น่าจะใช้ น่าจะเป็นผานพวนแล้วมั้งดูแล้ว ไม่น่าจะเป็นผานสาม ทุกท่าน เนี่ยตอเก่า อันนี้ปลูกแถวเดียวนะครับปลูกแถวเดียวแปะ ปลูกแอบแอบ แอบแอบไปตอเก่าแถวตอเก่า ก็จะสวยงามอยู่ ข้างล่างนี่น้ำมันจะขัง แต่ก็ถือว่า ยูคาก็โอเค สวยงามนะครับ เนี่ยก็ดูแลไปอีกสัก สัก หลังฝนปีหน้านี่ก็ สูงลิบแล้วนี่ ยูคานี่ ดูแลไม่ยากนะครับ อย่าหญ้าเขาไม่กลัวนะครับยูคาอย่างที่เคยพูดไปเนาะ เขากลัวแต่เถา เถามาพันต้นพันคอเขา สวยๆนะครับ ตามอัตภาพ ส่วนมาก เขตนี้จะเป็น เค เจ็ด ทั้งหมด หกสองก็ส่วนน้อย นะครับ ส่วนมากจะเป็น เค เจ็ด เพราะว่า เกษตรกรส่วนมากก็จะเคยทำมา เขาก็จะรู้ว่า เค เจ็ด เออมันโตเร็วอย่างเงี้ยนะครับ โตเร็วพุ่งเร็ว ทน พวกหนอนก็ไม่ค่อยลง ไม่เหมือนพวกหกสอง พวกห้าแปด พี ที เก้าหนึ่ง พวกเนี้ยหนอนมันก็ชอบลง แปลงข้างๆนี่ก็เป็นหกสอง เค เจ็ด ปนๆกัน ปลูกทิ้งไว้ก็ได้ตังค์แล้วทุกท่าน ในพื้นที่ที่ ไม่ค่อย สะดวกในการทำพืชอย่างอื่นนี่เป็นหัวเขานะนี่แปลงเนี่ย เป็นหินทั้งหมด เป็นหินทั้งหมด สวยงาม รถไถไถไม่ได้ด้วยขุดปลูกเอาฉีดยาแล้วก็ขุดปลูก สวยงามครับ คลิป พอ เราไถ ร่องกลางแบบนี้เนาะ อันนี้ได้ตอเก่าเนาะ ปลูกข้างๆตอเก่า เค เจ็ด เป็นการไถพนม ไถเพื่อดึงหญ้าออกจากต้นยูคา จากแถวยูคาก็คือวิ่งไปกลับ เอาซ้ายเอาซ้ายชิด ล้อซ้าย ของรถไถ ชิดติดต้นต้นยูคาด้านซ้ายเนาะแล้วก็ขามาทางโน้นก็ชิดทางโน้น นะครับ ยูคาเล็กก็ต้องไถแบบนี้ก่อนในช่วง ช่วงฤดูแล้งจะเข้าแล้งนะทุกท่าน พอเวลา เวลาถึงฝน ถึงฝนปีหน้า เราใส่ปุ๋ย เราก็โยนปุ๋ยใส่ข้างเลย หรือว่าขี้ไก่ก็โรยไป ในเวลานั้นเราก็ไถสาดแหกซ้ายขวา กบโคน ไถย้อนสอน นะครับ อย่างนี้ภาษาเกษตรกรภาษาชาวไร่เขาเรียกว่าไถพนม เพราะบางคนก็ถามมา ว่าไถพนมแบบไหน เพราะว่าบางคนก็ชีวิตก็ไม่เคยสัมผัสกับคำว่าเกษตรเนาะ เราก็เล่าให้กันฟัง ถ้าไถสาดซ้ายขวาก็คือการไถแหก ไถแหวกออก หญ้าพวกนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับพวกนี้ปล่อยเลยไม่ต้องไปถาก นะครับถ้าอยู่ในสภาพแบบนี้นะ ไม่ต้องไปถาก นอกเสียจากว่าเป็นต้นต้นไม้สูงๆ อันนั้นต้องต้องเอามีดฟันลง แล้วก็พวกเถาพวกนี้เราต้องมาจัดการออก นะครับ นี่ผานไถตัดขาดแล้ว เพราะว่าพวกนี้เขาแพ้พวกเถาพวกเครือ หญ้าเขาไม่ไม่กลัวนะยูคา เดี๋ยวพอแก่ตัวมาแล้งมาเนี่ย ตายหมด พอตายก็ได้มองเห็นแต่ยูคาแล้วก็เนี่ย เราไม่ต้องไปถากนะครับไม่ต้องไปถาก เพราะว่ามันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ค่าแรง เนี่ยพวกเถาพวกนี้ต้องเอาออกนะครับ ไถเพื่อพรวนดิน กันไฟ นะครับ แล้วก็กันรอบนอกให้ดีๆแต่ดูแล้วไฟไม่น่าเข้าแปลงนี้เพราะอะไรเพราะว่า รอบๆข้างเนี่ยก็มีแต่สวนยูคาทั้งนั้น อันนี้บนสภาพตอเก่านะครับไถออกมามันก็จะได้ประมาณนี้ เวลาไถเราก็วิ่งวิ่งเฉียวตอไปเลย นะครับ รถไถเขาก็จะพอรู้อยู่หรอก มันก็กำจัดได้ขนาดนี้นะเพราะว่ามันมันติดตอเก่าเนาะ ตอนี่ก็จะผุแล้วดินี่ปีหน้าก็ผุแล้วดิ เนี่ยมันก่อนหมดแล้วทุกท่าน เพราะมันเป็นยูคาพันเยื่อ พันเนื้อเยื่อ มันไม่เหมือนพันเม็ด ตาย ตายเดี๋ยวไม่กี่ สองปีนี่ก็ผุ นี่ก็ผุแล้วนะฮะ ลองเอาพันผานมาก่อนเนี่ยแตกปุ๊ปุ๊เลยเลย เดี๋ยวรอปีหน้า รอหมดฝนปีหน้านี่ เอาผานมาก่อออกผานสามก็ได้ หรือว่าผานหน้าก็ได้แต่แตะหงายท้องหงายท้องขึ้นหมดเลย พวกตอเก่าเนาะ บางคนปลูกยูคาก็กลัวเรื่องการรื้อตอ ก็ไม่ต้องไปรื้อนะเราก็ปลูกยูคาอยู่แล้ว เกษตรกร ไปรื้อนี่ค่าใช้จ่ายเยอะ ค่าแมคโคร อ่ะ คลิปนี้เกี่ยวกับการ ไถร่องยูคา กำจัดหญ้าเนาะทุกท่าน ขอบคุณกรุณากดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับผม